ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil เอาละครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับการสรุปภาพยนตร์ ในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาสรุปภาพยนตร์ระทึกขวัญลึกลับเรื่องหนึ่งจากปี 2003 นะครับ Mystic River ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องราวนะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขและก็เป็นวันที่ดีนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าเรื่องราวกันเลยดีกว่า หนังเรื่องนี้เริ่มต้นด้วยเด็ก 3 คนครับที่ชื่อว่าจิมมี่ ชอนและเดฟกำลังเล่นฮอกกี้บนถนน อย่างไรก็ตามลูกบอลของพวกเขาก็ถูกดูดเข้าไปในท่อระบายน้ำนะครับซึ่งทำให้เด็กทั้ง 3 คนเนี่ยหงุดหงิดมาก จากนั้นไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรแล้วนะครับจิมมี่ผู้หัวแข็งก็พบกับปูนซีเมนต์ที่ยังไม่แห้งและก็เขียนชื่อของเขาลงไปชอนก็ทำด้วยเหมือนกันนะครับแต่พอถึงตาของเดฟชายคนหนึ่งก็ลงมาจากรถและก็ตำหนิพวกเขาที่ทำลายทรัพย์สินของเทศบาล ชายคนดังกล่าวมีตราและก็กุญแจมือด้วยซึ่งทำให้เด็กๆเชื่อว่าเขาเป็นตำรวจและรู้สึกหวาดกลัว จากนั้นเขาก็ถามที่อยู่ของเด็กๆและรู้ว่าเจมมี่กับชอนเนี่ยอยู่บนถนนเส้นเดียวกันแต่เดฟอยู่ห่างไกลออกไป3ช่วงตึกดังนั้นชายคนดังกล่าวจึงตัดสินใจจะพาเดฟกลับบ้านและคุยกับพ่อแม่ของเขาเกี่ยวกับพฤติกรรมซุกซนของเขาด้วย เดฟลังเลที่จะไปนะครับแต่ชายคนนั้นก็ผลักเขาเข้าไปในรถอย่างรุนแรง เมื่อเข้าไปข้างในแล้วนะครับชายอีกคนหนึ่งที่สวมแหวนรูปไม้กางเขนอยู่ก็มองไปที่เดฟแล้วยิ้มให้กับเขาจากนั้นทั้ง3คนก็ขับรถออกไป โดยที่ชอนและจิมมี่เองพวกเขาก็รู้สึกมีความกังวลและสับสนมากๆนะครับจากนั้นพวกเขาก็กลับไปหาพ่อแม่ของพวกเขาแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้ให้กับพ่อแม่ฟัง ผู้ใหญ่ก็รู้สึกสับสนว่าทำไมตำรวจถึงพาเดฟไปเพียงเพราะว่าเขียนบนซีเมนต์แค่นั้นเองหรือ ตัดกลับมาอีกที่หนึ่งนะครับเราเห็นว่าเดฟที่หวาดกลัวอยู่ในห้องใต้ดินของบ้านแห่งหนึ่ง เผยให้เห็นว่าชายสองคนนี้เนี่ยไม่ได้พาเขามาที่บ้านแล้วก็คุยกับพ่อแม่นะครับปรากฏว่าชายสองคนนี้เนี่ยเป็นพวกลักพาตัวเด็กและเป็นพวกคลั่งไคล้เด็ก ทั้งสองคนก็ผลัดกันทำร้ายเด็กชายคนนี้นะครับ หลังจากนั้นไม่กี่วันเดฟก็สามารถหนีออกมาได้และก็หนีเข้าไปในป่าและกลับมาอยู่กับครอบครัวได้อีกครั้งหนึ่ง แต่เป็นที่ชัดเจนนะครับว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยกระทบกระเทือนจิตใจของเขาอย่างรุนแรงและเขาก็ไม่มีวันที่จะกลับมาเหมือนเดิมได้อีกต่อไป ฉากตัดกลับไป 25 ปีต่อมาแล้วนะครับ ที่ตอนนี้เราเห็นว่าเดฟโตแล้วและกำลังจะไปรับลูกชายที่โรงเรียนทั้งสองคนก็มาถึงถนนสายเดิมที่เดฟเคยเล่นและรู้สึกไม่สบายใจเมื่อนึกถึงความหวาดกลัวที่เขาเคยเจอเมื่อในวัยเด็ก ตัดกลับมาอีกที่หนึ่งนะครับเราเห็นเจมมี่ซึ่งอาศัยอยู่ใกล้ๆและก็เปิดซูเปอร์มาร์เก็ตในท้องถิ่นเขาถูกลูกสาววัยรุ่นเข้ามาหานะครับ เคที่ลูกสาวของเขานะครับบอกกับเขาว่าเธอจะไปงานปาร์ตี้ในค่ำคืนนี้เจมมี่ก็รับปากให้เธอไปแต่ก็บอกเธอว่าอย่าอยู่ดึกล่ะเพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันรับศีลมหาสนิทของน้องสาวของเธอ ต่อมาเมื่อเคที่ขึ้นรถครับเธอก็ตกใจเมื่อพบว่าเบรนแดนแฟนหนุ่มของเธออยู่ในเบาะหลังด้วยเธอก็เตือนแฟนหนุ่มนะครับว่าถ้าพ่อของเธอจับได้แล้วก็พ่อต้องฆ่าเขาแน่ๆ จากนั้นทั้งสองคนก็จูบกันและก็ตัดสินใจที่จะพบกันในวันพรุ่งนี้ตามแผนที่วางเอาไว้ ไม่ไกลออกไปนะครับเราได้พบกับชอนซึ่งตอนนี้เนี่ยทำงานเป็นนักสืบแผนกฆาตกรรม เขาทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานของเขาคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าไวตี้ และต่อมาในค่ำคืนนั้นเดฟที่กำลังดื่มอยู่ที่บาร์เขาก็ได้เห็นเคที่ปรากฏตัวพร้อมกับเพื่อนๆเขาสังเกตเห็นเธอและมองดูเด็กผู้หญิงคนนี้ขึ้นไปข้างบนเคาน์เตอร์เริ่มเต้นรำและสนุกสนานกัน ราวๆเที่ยงคืนเดฟก็กลับมาถึงบ้านซึ่งน่าตกใจมากนะครับที่พบว่าเขาเต็มไปด้วยเลือดและก็มีรอยบาดเล็กน้อยที่ท้องของเขาด้วย เซเลสภรรยาของเขาตกใจมากที่เห็นสภาพของเขาเดฟจึงรีบอธิบายว่ามีคนทำร้ายและพยายามปล้นเขาดังนั้นเขาจึงต่อสู้ด้วยก็เลยได้แผลมาและเซเลสก็ทำแผลให้กับเขาทันที ในขณะที่เดฟอธิบายว่าเขาตีหัวหน้านักเลงอย่างไรและก็กังวลว่าชายคนนั้นอาจจะตายไปแล้วเขาเริ่มร้องไห้ออกมาเซเลสจึงปลอบใจเขานะครับแล้วก็ยืนยันว่ามันไม่ใช่ความผิดของเขาหรอกนะ ในวันต่อมาตำรวจก็ได้รับแจ้งจากเด็กชายคนหนึ่งในท้องที่ ที่อ้างว่าเขาและเพื่อนๆของเขาพบรถคันหนึ่งที่มีร่องรอยเลือดพวกเขาให้ข้อมูลสถานที่นี้แก่ตำรวจ แต่เมื่อตำรวจถามถึงชื่อพวกเขาก็วางสายโดยที่ไม่ตอบอะไร ในไม่ช้าตำรวจก็มาถึงที่เกิดเหตุและก็พบรถที่มีคราบเลือดแต่ไม่พบศพหรือคนอยู่แถวนั้นเลย ตัดกลับมาอีกด้านหนึ่งจิมมี่ได้รับโทรศัพท์จากลูกจ้างของเขานะครับที่บอกว่าเคที่ยังไม่มาถึงที่ร้านเลย ซึ่งวันนี้เป็นวันทำงานของเธอนะครับจิมมี่ก็ลุกขึ้นไปดูที่ห้องของเธอแต่เธอไม่อยู่ที่นั่นด้วยเช่นกัน ต่อมาขณะที่เจมมี่อยู่ที่ร้านแบรนแดนก็มาถึงพร้อมกับน้องชายของเขานะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันที่แบรนแดนนัดพบกับเคที่ แต่แบรนแดนไม่เห็นเคที่ที่ไหนเลยเขาเลยถามจิมมี่เกี่ยวกับเธอเพราะวันนี้เป็นวันเข้ากะของเธอจิมมี่ที่หงุดหงิดนะครับจึงตอบกลับไปว่าน้องสาวของเคที่กำลังทำพิธีศีลมหาสนิทครั้งแรกที่โบสถ์ในวันนี้ซึ่งบางทีเธออาจจะอยู่ที่โบสถ์ ตัดกลับมาที่ตำรวจนะครับตอนนี้ชอนและไวตี้มาถึงที่เกิดเหตุและก็ทราบจากตำรวจอีกคนว่ารถที่มีคราบเลือดเนี่ยเป็นรถของเคที่ สิ่งนี้ทำให้ชอนกังวลอย่างมากนะครับเพราะเขารู้ว่าเธอคือลูกสาวของจิมมี่เพื่อนของเขา ในขณะเดียวกันตัดกลับมาที่โบสถ์จิมมี่กำลังเข้าร่วมพิธีศีลมหาสนิทของลูกสาวคนเล็กและก็เริ่มไม่พอใจที่เขาไม่เห็นเคที่ที่นั่น ในทางกลับกันนะครับเซเลสก็อ่านหนังสือพิมพ์และกังวลเมื่อเธอเห็นว่าไม่มีข้อมูลข่าวคราวใดๆเกี่ยวกับคนที่ทำร้ายสามีของเธอเลย ต่อมาในที่สุดจิมมี่ก็มาถึงที่เกิดเหตุซึ่งถูกล้อมรอบไปด้วยตำรวจและเขาก็ตกใจมากที่เห็นรถของลูกสาวอยู่ที่นั่นชอนในขณะเดียวกันก็ไปถึงที่ทะเลสาบใกล้เคียงปรากฏว่าสุนัขได้พบเจอบางสิ่งบางอย่างนะครับ จากนั้นเขาได้รับโทรศัพท์ที่แจ้งว่ามีชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นและก็อ้างว่าเป็นพ่อของเด็กผู้หญิงคนนั้น และตอนนี้เจมมี่ก็อยู่กับพวกอันธพาล 2-3 คนที่เริ่มใช้ความรุนแรงนะครับและชอนจำพวกเขาได้ทันทีว่าเป็นอาชญากรในละแวกแถวบ้านที่รู้จักกันในชื่อ Savage Brother ต่อมาชอนได้พบกับจิมมี่และพยายามปลอบเขานะครับโดยบอกว่าลูกสาวของเขาแค่หายตัวไปเท่านั้นและทันทีนั้นชอนก็ได้รับโทรศัพท์จากทีมของเขานะครับแจ้งว่าพวกเขาเนี่ยได้มีการค้นพบบางอย่าง ในขณะเดียวกันเซเลสก็เริ่มกังวลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในขณะที่เธอดูข่าวเกี่ยวกับรถที่มีคราบเลือดและผู้หญิงที่หายตัวไป ดูเหมือนว่าเธอจะสงสัยว่าสามีของเธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับ ในไม่ช้าชอนก็ตามหาพวกตำรวจและก็รู้สึกตกใจมากนะครับเมื่อพบว่าศพของเคที่อยู่ในบ่อน้ำในสวนสาธารณะ ดูเหมือนว่าเธอจะถูกทำร้ายอย่างทารุณและถูกยิงที่ศีรษะ2นัด ซึ่งมีรายงานว่าเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตของเธอ ทันใดนั้นนะครับจิมมี่พยายามเข้าไปในเขตที่เกิดเหตุแต่ถูกตำรวจควบคุมตัวเอาไว้ เขาถามชอนอย่างใจร้อนนะครับว่าลูกสาวของเขาตายแล้วหรือยัง เมื่อนักสืบไม่ตอบอะไรเลยเจมี่ก็คิดว่านั่นคือคำตอบแล้วว่าใช่ เขาจึงเสียใจมากๆนะครับต่อมาเขาได้ไปถึงห้องเก็บศพและก็ยืนยันศพว่าเป็นลูกสาวของเขาจริงๆเขาและภรรยาของเขาแอนนาเบธก็นั่งลงกับชอนและไวตี้เพื่อหารือเกี่ยวกับการสืบสวนครั้งนี้ พวกเขาได้คุยกันถึงคดีของเดฟเมื่อหลายปีก่อนและปรากฏว่าเซเลสกับเอนาเบธเป็นลูกพี่ลูกน้องกันด้วยทำให้จิมมี่และเดฟเป็นครอบครัวเดียวกันนั่นเอง เรายังได้รู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเคที่เป็นลูกสาวภรรยาคนแรกของจิมมี่ด้วยซึ่งเสียชีวิตเป็นนานแล้วไวตี้ก็ถามจิมมี่เกี่ยวกับช่วงเวลาที่เขาใช้ในคุกเนื่องจากข้อหาปล้น แต่สิ่งนี้กลับทำให้จิมมี่หงุดหงิดมากขึ้นเขาตอบว่ามันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ16ปีที่แล้วและการตายของลูกสาวของเขาเนี่ยไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย ต่อมานักสืบก็ได้พบกับผู้หญิงชราคนหนึ่งนะครับที่อาศัยอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุฆาตกรรมเคที่ เธอเปิดเผยนะครับว่าเธอได้ยินเคที่ทักทายใครบางคนด้วยคำว่าให้ก่อนที่จะได้ยินเสียงปืนดังสนั่น นี่หมายความว่าเด็กสาวรู้จักกับฆาตกรนะครับ ต่อมานักสืบก็ได้สอบปากคำเพื่อนของเคที่และทราบว่าเธอกำลังวางแผนที่จะหนีไปลาสเวกัสกับเบรนแดนเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในทางกลับกันเดฟก็ประหลาดใจเมื่อเห็นว่าเจมมี่มาเยี่ยมเขา จิมมี่สังเกตเห็นรอยแผลที่มือของเดฟนะครับและก็ถามเกี่ยวกับมันแต่เดฟให้ข้อแก้ตัวที่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือ ต่อไปนะครับเราได้เห็นว่าพ่อนักสืบเนี่ยไปพบเบรนแดนและเขาก็เสียใจมากที่รู้ว่าแฟนสาวของเขาเสียชีวิตแล้ว เขายอมรับนะครับว่าทั้งสองคนเนี่ยเคยเจอกันมาก่อนที่เคที่จะไปที่บาร์ และกำลังวางแผนที่จะหนีไปด้วยกันในวันรุ่งขึ้น เบรนแดนยังเปิดเผยอีกด้วยนะครับว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาเนี่ยถูกเก็บเป็นความลับเพราะเจมมี่เกลียดครอบครัวของเบรนแดน ด้วยเหตุผลบางอย่าง จากนั้นนะครับนักสืบก็ขอให้เบรนแดนเข้ารับการทดสอบด้วยเครื่องจับเท็จเพื่อยืนยันว่าทุกสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเป็นความจริง ทันใดนั้นไซเรนเลน้องชายของเบรนแดนก็มาถึงนะครับพร้อมกับเพื่อนที่ชื่อว่าจอห์นและพวกเขาก็ไปดูทีวี วันต่อมาไวตี้แจ้งให้กับชอนทราบว่าเบรนแดนเนี่ยผ่านการทดสอบด้วยเครื่องจับเท็จและพวกเขาก็ตัดสินใจสอบปากคำทุกคนครับที่อยู่ในบาร์ในค่ำคืนนั้น พวกเขาพบว่าเดฟเนี่ยเป็นหนึ่งในพยานที่เป็นไปได้ด้วยและก็ตัดสินใจเข้าไปหาเดฟ ต่อมาทั้งสองคนก็ตามเดฟทันครับซึ่งกำลังพาลูกชายไปโรงเรียนพวกเขาถามเกี่ยวกับเรื่องเคที่และเดฟก็แจ้งให้กับพวกเขาทราบว่าเดฟเห็นเธอในค่ำคืนนั้นและก็ทักทายเธอด้วย เขาอ้างว่าผู้หญิงคนนั้นออกมาจากบาร์ก่อนเขา15 นาที ซึ่งก็คือประมาณเที่ยงคืน 45 หลังจากแยกจากเดฟแล้วนะครับพวกนักสืบก็เริ่มหารือกันและไวตี้ก็ยอมรับนะครับว่าเขามีข้อสงสัยเกี่ยวกับเดฟด้วย เขาชี้ไปที่มือที่บาดเจ็บของเดฟนะครับและข้อเท็จจริงที่ว่าเขาเป็นคนสุดท้ายที่ได้เจอกับเคที่ แต่ชอนไม่คิดอย่างนั้นเพราะเขารู้จักเดฟดีพอ วันต่อมานะครับนักสืบก็พบกับเจมมี่และแจ้งให้กับเขาทราบว่าลูกสาวของเขากำลังวางแผนที่จะหนีตามเบรนแดนไปลาสเวกัส สิ่งนี้ทำให้เจมมี่โกรธมากและเขาก็ใส่ร้ายเบรนแดนว่าเป็นฆาตกร อย่างไรก็ตามนะครับนักสืบไม่เห็นด้วยเนื่องจากเบรนแดนเนี่ยผ่านการทดสอบด้วยเครื่องจับเท็จได้เห็นได้ชัดนะครับว่าเขารักเคที่มาก ชอนจึงถามเจมมี่เพื่อนของเขานะครับว่าทำไมเขาถึงเกลียดเบรนแดนมาก เจมมี่ก็อธิบายนะครับว่าเป็นเพราะพ่อของเบรนแดนที่ชื่อว่าจัสเลเขาเปิดเผยนะครับว่าจัสเลเนี่ยเป็นอาชญากรและทั้งสองคนไม่เคยลงรอยกัน จัสเลทิ้งภรรยาของเขาในขณะที่เธอกำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่สองดังนั้นเจมี่จึงเชื่อว่าเบรนแดนก็เหมือนกับพ่อของเขา ต่อมานะครับนักสืบก็กลับมาที่สถานีและก็พบว่าปืนที่ใช้ยิงเคที่ถูกยิงมาจากปืนลูกโม่ขนาด 38 สิ่งที่น่าแปลกใจคืออาวุธปืนกระบอกเดียวกันถูกใช้เมื่อประมาณ 18 ปีที่แล้วนะครับในการปล้นร้านขายเหล้า ตัดกลับมาอีกที่หนึ่งนะครับเบรนแดนกำลังเศร้าเสียใจกับการจากไปของแฟนสาวเมื่อไซเลนเลมาถึงเพื่อปลอบใจเขานะครับ เขาก็บอกกับพี่ชายนะครับว่าแม่ของพวกเขาบอกว่าเขาจะดีกว่านี้ถ้าไม่มีเคที่และจะเจอคนอื่นที่ดีกว่าเคที่ด้วย ในขณะเดียวกันนักสืบก็มาถึงที่ร้านขายเหล้าที่เกิดเหตุปล้นเมื่อประมาณ 18 ปีที่แล้วนะครับ พวกเขาได้พบกับเจ้าของร้านและก็ตกใจเมื่อพบว่าโจรไม่ใช่ใครอื่นใดก็คือจัสเลนั่นเอง ซึ่งเคยเป็นอดีตพนักงานของร้านด้วย ในฉากอื่นครับเซเลสกลับมาถึงที่บ้านดึกๆและเดฟก็ถามเธอว่าเธอไปไหนมา เธอตอบสามีนะครับว่าเธออยู่ในรถกำลังคิดถึงวันที่เคที่ถูกฆ่าเดฟเลยถามเธอว่าเธอคิดว่าสามีของเธอเป็นคนร้ายหรือเปล่า เพราะหลังจากนั้นมาเซเลสก็แสดงท่าทีรังเกียจเขา เธอตอบว่าเธอสับสนนะครับและเธอก็ถามว่าทำไมเดฟถึงไม่แจ้งตำรวจเรื่องคนร้ายและทำไมถึงไม่มีข่าวเกี่ยวกับคนที่มาปล้นเขาและเขาต่อสู้ด้วยเลย ซึ่งคำพูดนี้ทำให้เดฟเสียใจมากนะครับจนในที่สุดเขาก็เปิดใจเกี่ยวกับประสบการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจเขาในวัยเด็ก เมื่อเขาถูกพวกคลั่งเด็กทำร้ายนะฮะเซเลสก็ตกใจกับสิ่งที่เปิดเผยมา ในขณะที่เดฟผู้เสียใจก็ออกจากบ้านเพื่อสงบสติอารมณ์ ในวันต่อมาไวตี้ก็แจ้งชอนว่าเขาแอบตรวจรถของเดฟเมื่อคืนก่อนและก็พบรอยเลือดที่เบาะหน้าและกระโปรงรถหลังด้วย ปรากฏว่ากลุ่มเลือดในกระโปรงรถหลังของเขาเนี่ยตรงกับของเคที่นะครับซึ่งก็คือกรุ๊ปโอ จากนั้นนักสืบก็สอบปากคำเดฟแต่เขาไม่ได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ใดๆ เดฟแค่บอกว่ารถของเขาถูกแจ้งหายและก็ขอให้ตำรวจสืบสวนตามหาและสอบปากคำพวกขโมยรถด้วย ตัดกลับมาที่อื่นครับจิมมี่ได้ไปพบกับพี่น้องซาเวสซึ่งเขาได้สั่งให้ทำการสืบสวนส่วนตัวเพื่อตามหาฆาตกร ซึ่งพ่อพี่น้องซาเวสก็ได้บอกเขาว่านักสืบมาแล้วก็พาเดฟไปที่สถานีนี่หมายความว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วยใช่ไหม ซึ่งทำให้จิมมี่ตกใจ ตัดกลับมาที่อื่นครับ เหล่านักสืบตรวจสอบประวัติของจัสเลและก็พบว่าหลังจากได้รับการปล่อยตัวจากการปล้นเขาก็ถูกจับอีกครั้งหนึ่งในข้อหากิจกรรมผิดกฎหมายอื่นๆ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างเขาไม่ถูกลงโทษหรือตั้งข้อหาสำหรับความผิดเหล่านั้น จากนั้นนักสืบก็ไปพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จับกุมเรเพื่อสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ปรากฏว่าจัสเรไม่ได้รับโทษในตอนนั้นครับเพราะเขาร่วมมือกับ FBI เขาแจ้งเรื่องการปล้นของจิมมี่และส่งเขาเข้าคุกในเวลา2 ปี สิ่งที่น่าสนใจคือ 2 เดือนหลังจากที่จิมมี่ได้รับการปล่อยตัวจัสเรก็หายตัวไปอย่างลึกลับอย่างไร้ร่องรอย ในขณะเดียวกันครับจิมมี่กลับมาถึงบ้านและก็พบว่าเซเลสกำลังรอเขาอยู่ที่บ้าน เธอประหม่ามากที่จะบอกว่าเธอตัดสินใจแยกทางกับเดฟแล้วเพราะเธอกลัวเดฟ ในที่สุดนะครับเซเลสก็อธิบายทุกอย่างรวมถึงเรื่องที่เดฟกลับมาถึงบ้านในสภาพที่เปื้อนเลือดด้วย และเดฟก็แต่งเรื่องเกี่ยวกับคนมาจี้เขาในค่ำคืนที่เคที่ถูกฆ่า พอได้ยินดังนั้นนะครับจิมมี่ก็ตกใจและก็ถามว่าเธอคิดว่าเดฟเป็นคนฆ่าเคที่หรือเปล่าเซเลสเริ่มร้องไห้แล้วก็ตอบว่าใช่เธอคิดอย่างนั้น ด้วยความรู้สึกหนักใจนะครับในฉากอื่นเบรนแดนถูกนักสืบสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งและเขาก็ยืนยันว่าพ่อของเขาไม่มีปืนเขายังเปิดเผยด้วยนะคะว่าพ่อของเขายังมีชีวิตอยู่ เพราะพ่อส่งเงินมาให้พวกเขาทุกเดือน500 ดอลลาร์ ดังนั้นนักสืบจึงแจ้งให้กับเขาทราบว่าปืนที่ใช้ฆ่าเคที่เนี่ยเป็นปืนกระบอกเดียวกันกับที่จัสเรย์ใช้ปล้นเมื่อประมาณ18 ปีที่แล้ว อย่างไรก็ตามนะครับเบรนแดนยืนยันว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นเพราะพ่อของเขาไม่มีปืน แม้จะถูกสอบสวนอย่างไม่ลดละเขาก็ยืนยันคำเดิมทำให้เหล่านักสืบไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องปล่อยตัวเขาไปนะครับ ในขณะเดียวกันเดฟก็ถูกพี่น้องซาเวสเข้ามาทักทายซึ่งชวนเขาดื่มด้วยเดฟสงสัยว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นแน่แต่เขาก็ตอบรับคำเชิญนี้อยู่ดี เมื่อกลับไปถึงที่สถานีตำรวจชอนและไวตี้ได้ฟังบันทึกเสียง 911 ที่พวกเขาไม่เคยฟังมาก่อนนะครับ ซึ่งเป็นสายเรียกจากเด็กผู้ชายนะครับที่บอกว่ามีเหยื่อถูกฆาตกรรมโดยที่พูดถึงเหยื่อว่าเป็นเธอ ก็เลยทำให้ตำรวจคนที่โทรมาแจ้งพวกเขาอาจจะรู้ว่าเหยื่อเป็นผู้หญิงทั้งที่พวกเขายังไม่ได้เห็นตัวของเหยื่อด้วยซ้ำไปพวกเขาเพียงแค่เห็นรถของเคที่ที่เปื้อนเลือดนะครับแล้วก็โทรแจ้งตำรวจ นี่เป็นที่น่าสงสัยมากนะครับเพราะว่าในเวลานั้นรถถูกทิ้งไว้บนถนนในขณะที่ศพอยู่ไกลออกไปในสวนสาธารณะ ตัดกลับมาที่อื่นครับสองพี่น้องซาเวตก็เล่านิทานสนุกๆให้เดฟฟังหลายเรื่องและบังคับให้เขาดื่มเยอะมาก แต่แล้วจู่ๆจิมมี่ก็มาถึงในไม่ช้าและเริ่มดื่มไปพร้อมกับพวกเขาด้วย ในขณะเดียวกันเบรนแดนกลับมาถึงบ้านและก็ตรวจสอบห้องใต้หลังคาที่เขาซ่อนปืนของพ่อเอาไว้นะครับ แต่เราเห็นว่าเหลือเพียงแค่ซองเท่านั้นครับปืนไม่อยู่แล้ว ในไม่ช้าไซเลนเลและจอห์นก็มาถึงที่บ้านและเบรนแดนก็ทักทายน้องชายของเขาอย่างไม่เป็นทางการ ฉากก็ตัดกลับมาทางด้านเดฟตอนนี้เราเห็นว่าเดฟอาเจียนอยู่หลังบาร์ตามมาด้วยจิมมี่และลูกน้องของเขา จิมมี่เปิดเผยเรื่องราวที่เขาฆาตกรรมจัสเลเมื่อหลายปีก่อนในที่เดียวกันนี้และก็ทิ้งศพลงแม่น้ำ เขาอธิบายว่าไม่ใช่เพียงเพราะว่าจัสเลแจ้งตำรวจเรื่องของเขาแต่มันเป็นเพราะภรรยาคนแรกของเขาเนี่ยเป็นมะเร็งและเขาไม่สามารถอยู่กับเธอในช่วงสุดท้ายของชีวิตได้เพราะจัสเล และฉากก็ตัดกลับมาทางด้านเบรนแดนครับเขาได้ถามน้องชายว่าน้องชายเกลียดใครแต่น้องชายตอบว่าไม่มีใคร จากนั้นเขาก็ถามว่าเขารักใคร และไซเลนเลก็ตอบว่าเขารักพี่ชายของเขา ในขณะเดียวกันครับฉากก็ตัดกลับมาที่เดฟตอนนี้เดฟรู้แล้วนะครับว่าจิมมี่เนี่ยสงสัยว่าเขาเป็นคนฆ่าเคที่หรือเปล่าและเดฟก็บอกกับจิมมี่นะครับว่าเขาไม่ได้ทำเดฟเปิดเผยความจริงนะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยเขาฆ่าผู้ล่วงละเมิดทางเพศเด็กในค่ำคืนนั้นซึ่งกำลังทำร้ายเด็กในรถแต่จิมมี่ไม่เชื่อเขานะครับแล้วก็ถามว่าทำไมเขาถึงไม่บอกเรื่องนี้กับเซเลสภรรยาของเขา แต่เดฟวิงวอนอย่างสิ้นหวังนะครับว่าเขาบริสุทธิ์ แต่จิมมี่ดึงมีดสั้นออกมาและสัญญาว่าจะปล่อยให้เขาอยู่รอดถ้าเขายอมรับความจริง และเมื่อฉากตัดกลับมาที่เบรนแดนเขาดึงที่ใส่ปืนออกมาแล้วก็เรียกร้องให้น้องชายเนี่ยสารภาพต่อเขานะครับ แต่ไซเลนเลก็เริ่มตื่นตระหนกและพยายามจะหนีเบรนแดนเลยเริ่มชกเขาจอนนี่ก็พยายามหนีด้วยนะครับแต่เบรนแดนก็หยุดเขาเอาไว้และทำร้ายเขาอย่างทารุณด้วยเช่นกัน มาถึงจุดนี้เขาได้กล่าวหาน้องชายของเขานะครับว่าเป็นคนฆ่าแฟนสาวของเขาหรือเปล่า และทันทีนั้นจอห์นก็รีบเล็งปืนไปที่เบรนแดน โชคดีที่นักสืบมาถึงพอดีนะครับและสามารถควบคุมเด็กเอาไว้ได้ ในขณะเดียวกันจิมมี่ยังคงกดดันให้เดฟสารภาพ และสัญญาว่าเขาจะไว้ชีวิตถ้าเดฟพูดความจริง ด้วยความพยายามอย่างสิ้นหวังที่จะช่วยเหลือตัวเองนะครับ เดฟที่ทุกข์ใจยอมรับว่าเขาฆาตกรรมเคที่เอง เป็นเพราะว่าเธอให้เขานึกถึงช่วงวัยเยาว์ที่เขาไม่เคยมี และเมื่อได้ยินสิ่งนี้ ความโกรธของจิมมี่ก็พุ่งขึ้นและก็แทงเดฟหลายต่อหลายครั้งที่ท้องอย่างโหดเหี้ยม ก่อนที่จะโยนมีดทิ้งไป ส่วนเดฟเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ จิมมี่ก็เลยยิงเขาเพื่อจบชีวิตของเขาในที่สุด ในเช้าวันรุ่งขึ้น ชอนพบกับจิมมี่และแจ้งให้กับเขาทราบว่าในที่สุดพวกเขาก็พบตัวผู้กระทำความผิดแล้ว ก็คือไซเรนเรและจอนนะครับ ปรากฏว่าเด็กๆขโมยปืนและพยายามข่มขู่รถคันหนึ่ง ซึ่งกลายเป็นว่าเป็นรถของเคที่ จอนพยายามขู่เธอด้วยปืน แต่มันลั่นโดยไม่ได้ตั้งใจ และเคที่ที่หวาดกลัวจึงใช้ประตูรถชนพวกเขาแล้วพยายามวิ่งหนี และทั้งคู่ก็กลัวว่าเดี๋ยวเธอจะแจ้งเรื่องนี้ให้กับคนอื่น เด็กทั้งสองก็เลยไล่เธอไปสวนสาธารณะ ซึ่งไซเรนเลตีเธอด้วยไม้ฮอกกี้ และจอนก็ยิงเธอจนตาย แน่นอนครับว่าจิมมี่ตกใจและไม่อยากจะเชื่อว่าเขาฆ่าคนบริสุทธิ์ ส่วนชอนก็บอกว่าเขากำลังตามหาเดฟ เนื่องจากพบศพผู้ต้องหาคดีล่วงละเมิดทางเพศเด็กในป่า แต่พอมาถึงที่นี้จิมมี่ก็บอกนะครับว่าเขาไม่ได้เจอกับเดฟเลย และจิมมี่ก็บอกชอนนะครับว่าชอนควรจะไขคดีให้ไวกว่านี้หน่อย เมื่อได้ยินดังนั้นชอนก็ตระหนักได้ว่าจิมมี่ทำอะไรลงไปหรือเปล่า และก็ถูกทิ้งไว้ด้วยความงุนงง ชอนถามจิมมี่ว่าเขาจะส่งเงินให้เซเลสเดือนละ 500 ดอลลาร์ด้วยหรือไม่ แต่จิมมี่ไม่ได้ตอบนะครับ ต่อมาจิมมี่กลับมาถึงบ้านและสารภาพกับภรรยาว่าเขาฆ่าเดฟผู้บริสุทธิ์ และก็โยนศพของเดฟลงแม่น้ำไป แต่มันน่าแปลกที่แอนนาเบธบอกกับเขาว่ามันไม่ใช่ความผิดของเขา เพราะว่าเขาทำไปเพราะความรักที่มีต่อครอบครัวเท่านั้น เธอกล่าวเสริมนะคะว่ามันเป็นความผิดของเซเลสทั้งหมด เพราะเธอพูดพร่ำเกี่ยวกับสามีโดยที่ไม่รู้ความจริงทั้งหมด และในฉากสุดท้ายนะครับก็มีขบวนพาเหรดในละแวกแถวบ้านเกิดขึ้น โดยที่เซเลสที่สับสนอยู่กำลังเดินหลงทางไปทางฝูงชนขบวนแห่ที่มีเด็กๆผ่านไปผ่านมาด้วย และเธอพยายามเรียกหาลูกชายของเธออย่างกระวนกระวาย แต่เขาไม่ตอบสนองต่อเธอนะครับ เพราะลูกโทษเธอที่ทำให้ตัวเขาต้องแยกจากพ่อ ในขณะเดียวกันชอนก็กำลังดูขบวนพาเหรดอยู่เช่นกัน และเขาก็สังเกตเห็นเจมมี่ในฝูงชน เขาเลียนแบบท่าทางยิงปืนใส่เจมมี่ และบอกเป็นนัยว่าเขาน่าจะทำให้เจมมี่ชดใช้กับการกระทำของเขา แต่จิมมี่ดูสบายๆและดูเหมือนว่าจะไม่ได้รับผลกระทบจากคำขู่ของชอนเลย และภาพยนตร์ก็จบลงด้วยชื่อชอน จิมมี่ และเดฟที่ถูกขีดเขียนไว้บนทางเท้าเมื่อประมาณ 25 ปีที่แล้ว โอเคครับทุกคน ภาพยนตร์ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ